ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ตลอดระยะเวลาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ย พระราชวงศ์เนี่ยแหละ เป็นบุคลากรสำคัญที่สุดในการพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานของประเทศโดยการพัฒนามนุษย์มาโดยตลอดเลย การพัฒนามนุษย์ของพระองค์ท่านย้อนหลังไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกเลยมาถึงรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้าเนี่ยฉันบอกได้เลยโดยเฉพาะรัชกาลที่เก้าพระชนมายุ แล้วก็การที่ท่านทรงขึ้นครองราชย์เร็วแล้วก็ตลอดพระชนมายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีในหลวงครองราชย์เนี่ย ในหลวงทรงเห็นโครงสร้างโครงสร้างประเทศแล้วโครงสร้างประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่โครงสร้าง มันไม่ใช่โครงสร้างประเทศรวยมันไม่ใช่โครงสร้างประเทศไฮโซมันไม่ใช่โครงสร้างประเทศข้าราชการแต่มันเป็นโครงสร้างที่ มีแกประหว่างราชการกับ ประชาชนและประชาชนเนี่ยตอนสมัยตั้งแต่เราพัฒนาประเทศเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศคืออาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมดังนั้นโครงการหลวงประมาณ สี่พัน ห้าพัน โครงการจึงเน้นเรื่องเกี่ยวกับ หนองคลองบึงน้ำการผันน้ำพัฒนาอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมกรมชลประทานจึงเป็นหลักกระทรวงเกษตรจึงเป็นหลักในการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรง เอ่อขอความร่วมมือและขณะเดียวกันก็คือ ผสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาประเทศ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีจุด เชื่อมระหว่างสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชคือจุดเชื่อมต่อระหว่างรัชกาลที่หกรัชกาลที่เจ็ดมาถึงรัชกาลที่เก้าเนี่ย เป็นโครงสร้างเปลี่ยนผ่านระหว่างการปกครองประเทศแบบระบอบสมบูรณาก็คือกษัตริย์ปกครอง มาถึงเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข